สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เขากำลัง check sound กันอยู่ ไม่ใช่อะไร ตอนนี้ผมอยู่ในงาน Tank Fest นะครับ เป็นงานฉลองการส่งมอบรถให้กับลูกค้าครบ 5,000 คันของแท้ง นี่ฮะ tank diesel และนี่ตามผมไปดู ผมจะไปทดลองขับในงานนี้ครับ สนามเละๆอย่างนี้ สนุกแน่ และเดี๋ยวรอบแรกครับ พาไปดูทางกันก่อน และคันนี้คือพาหนะของเราครับ tank diesel นะครับ ชะแด ไปดูทางกันครับ แต่ให้ดูก่อนว่ารถแต่งเขาสวยนะ นี่ โห นี่รอบแรกนี่ดูทางก่อนนะ ให้พี่ปริ้นนะครับ มาดู โอ้ เฮ้ย นี่
ตรงนี้ต้องเบานิด
ต้องเบานิดนึงนะ ใช่ เพราะว่า ดูดิ ทางคือโหดมาก
แต่เราก็จะมาวน
ครับ
รอบ
อือหือ นี่เป็นทางแบบเป็นทราย ตรงนี้ ใช่ไหมไม่ใช่ทรายแต่เป็นลูกรัง
เป็น ลูกลังครับ
ลูกรัง อ๋อ ตรงนี้ง่ายหน่อย แต่เมื่อกี้นี้ถือว่ายากอยู่ แต่ว่าด้วยระบบขับ4ก็เอาอยู่นะ อันนี้ขับ4ใช่ไหม
ขับสี่ครับ
มาถึงจุดยากอีกจุดหนึ่งแล้ว เดี๋ยวจะให้ดูตรงนี้ เฮ้ย เกือบไป นี่เนินเอียง น่าจะ30ไหม
ประมาณนะ
ประมาณ30เนาะ ไม่ ใกล้เคียงอยู่30จุดยาก
ตรงนี้ก็จะลึกหน่อย
ลึก อ่าฮะ โอ้ยต้อง control พวงมาลัยให้ดีเลย นะครับตรงจุดนี้ โอ้ มันปิ้นตลอดเวลาเลยนะ นี่ โอ้โห เฮ้ยน่าสนุกอ่ะนี่มาลองขับกันได้นะครับทุกคน นะแต่เฉพาะคนที่มีแท้งนะสำหรับ tanker คือคนที่ซื้อเจ้าตัว แท้ง300หรือ500ก็ได้นะครับสามารถ เอามาเล่นแบบนี้ได้นะแต่เฉพาะ วันนี้เท่านั้นวันที่มาลงทะเบียนเขาลงทะเบียนกันมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็นี่มาลองเล่นกันได้อันนี้ลุยทรายตรงจุดนี้เป็นทราย อ่ะผ่านได้และ สุดท้ายตรงนี้จะเป็นเนิน โอ้โห ไปครับเฮ้ยขับแบบกระแทกอย่างนี้เลยเหรอ พี่มีกลัวรถพังเหรอพี่ <laughs> ไม่ใช่รถเรา
ช่วงล่างมันไปได้ครับ
ใช่ครับนี่คือ
แล้วเราก็จะมาตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะยังไม่ออก
ครับ อ๋อ เราก็จะมาวนกันอีกหนึ่งรอบตรงนี้ นะครับอันนี้รอบแรกนี้ให้ดู ติดดูลายการขับกันก่อนดูสไตล์และการควบคุมพวงมาลัย นี่นะฮะ มาทดลองขับได้นะบอกไว้ตรงนี้ถ้าเขาจัดงานครั้งหน้าแนะนำว่าใครที่เป็นเจ้าของแท้งสามารถเอารถตัวเองมาลุยได้แบบนี้นะครับ นี่มาได้เลย นะครับโอ้โอ้ โอ้โห มาได้มาได้บอกเลยว่ามาได้ นี่ ไม่ง่ายแต่ก็ไม่ยากนะครับถ้ากำลังของรถถึง skill เราถึง เรามั่นใจไปได้แน่นอนครับโอ้โหโอ้โหตรงจุดนี้ แม่ ถ้าได้ ตรงจุดเมื่อกี้นี้ถือว่าหลุมใหญ่และลึกด้วยนี่ขนาดเป็นตอนต้นๆนะตอนแรกๆนะสนามยังไม่เละเท่าไหร่นะครับ บอกเลยว่าถ้าเป็นช่วงบ่ายนี่การันตีได้เลยว่าเละกว่านี้ และจะโหดกว่านี้ ให้ดูตรงนี้อีกหนึ่งครั้ง เต็มข้อเต็มข้อตรงนี้เป็นทรายนะครับ ให้รู้ว่านี่ถ้ารถกำลังดีเนี่ย ยังไงซะก็ ผ่านอุปสรรคได้ ไม่ว่าจะเป็นทรายเป็นโคลนเป็นเลน นะครับรวมถึง มุมองศาต่างๆของเนินที่มันค่อนข้างชัน ถ้าไม่ชันมากจนเกินไปยังไงก็ผ่านได้ นะครับ คือสิ่งสำคัญเราต้องรู้สมรรถนะของตัวรถแล้วก็รู้ในจุด ที่เราจะไปว่า มันพอไหวหรือไม่ไหวอย่างไร โอ้โห ตรงจุดนี้ต้องทำไงครับพี่
จะไปเป็น four low ครับ
ครับ ตอนนี้ต้องเป็น four low นะเมื่อกี้เราขับ four high เนาะ มา four low นี่มาพร้อมกล้อง 360 องศา 540 สิเพราะมันจะมีภาพใต้ท้องด้วย ช่วยเรา ให้เห็น โอ้โห จับครับต้องจับครับ โอ้โห หิน โหดมาก คือเห็นหินอย่างเงี้ย ผมอะเสียวยางอย่างเดียวเลยนะ โอ้โหเพราะมันสามารถบาดยางแตกได้นะเพราะหินค่อนข้างใหญ่และก็ มีความคมในระดับหนึ่งเลยนะครับอ่ะเป็นอันว่าเสร็จสิ้น ภารกิจ ในการดูลาย การขับเดี๋ยวเราจะไปขับกันครับ ไปครับ ไป เห็นลายเมื่อกี้แล้วเนาะสนุกแน่ๆ ไม่รู้ผมจะรอดไหม <laughs> ค่อยๆไปกันครับ ตัวนี้ก็เล่า spec เบื้องต้นครับ ก็ 184 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 480 นิวตันเมตร ซึ่งแรงบิดเนี่ย จุดเด่นเขาคือมาตั้งแต่รอบต่ำที่ 1,500 รอบ แล้วลากยาวนะ แรงบิดสูงสุดนี้ลากยาวไปจนถึง 2,500 รอบเลยนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นจุดเด่นของเครื่องยนต์ดีเซลตัวนี้เลยนะครับ นี่โหโห เหมือนขับเรือ ไม่ใช่อะไรนะ มันเป็นโคลน แล้วจังหวะทางโค้งเนี้ย ถ้าเติมคันเร่งเข้าไป บอกเลยนะ แทรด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 นะครับ ไปครับ จริงๆ ตรงเนี้ยเขาบอกเลยว่าจริงๆ เขามีแข่งนะ ให้แข่ง ให้ขับด้วยความเร็วสูงด้วย โอ้เป็นไงกระแทกลงไป คือจับแข่งแบบจับเวลาเป็น gymkhana นะครับ แต่เราก็จะขับแบบสบายๆเนาะ เราไม่ได้ไปแข่งกับใคร แต่เราก็จะเติมไปเรื่อยๆ ไปครับ ไปครับ นี่ฮะ องศา พุ่งทะยานไปปูดเบรกสิครับ แล้วมาเบรกในโคลนอย่างนี้บอกเลยว่าบางทีมันจะเอาไม่อยู่นะ แนะนำว่า ใช้ การบังคับพวงมาลัยเป็นหลัก นี่ เนียน ไม่ได้เก่งนะ มาช้าขับช้าขับเบา นี่ คือรถเนี่ยกำลังมันถึง แต่เดี๋ยวตรงจุดนี้น่าจะเป็นจุดที่ยากจุดหนึ่งเลย เพราะว่าหลุมมันลึก นะครับป้าบป้าบ ไปไปออกไปไปโอเค สไลด์ครับ เรียบร้อย แต่สนุกดี ตรงจุดนี้เป็นอีกจุดหนึ่งที่มันจะสไลด์ได้ นี่ไง นี่ไง เห็นไหม มาเกินนิดเดียวก็สไลด์ออก นะครับ ตรงเนี้ยอย่างที่ผมบอกว่าถ้าขับออฟโรดเอารถตัวเองมาลอง รู้กำลังของตัวเอง รู้ ลายในการขับนะครับ คุณจะไม่หลุด คุณจะไม่พลาด คุณจะสนุกกับมันได้ แต่ถ้าไม่รู้แล้วพลาด ก็อย่างน้อยก็มี safety ตรงนี้ไว้ นี่ อันนี้มาช้ามาเบา ก็ต้องมาเติมกันนิดหน่อยกำลังถึง ก็ไปถึงนะครับ ไป ไปครับ ปั่นซ้ายออก กระโดด ตรงนี้เขาบอกกระโดดได้ ไม่ใช่ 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 ไม่ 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 ถ้ามาแรงอ่ะ บิน บินเนี่ยมีอาจจะต้องมีอะไรหลุดไปได้นะครับ ก็ให้มันพอดีพอดีครับ นะครับ ไปซ้ายครับ เป็นไง มารยาทดีด้วย เปิดไฟเลี้ยวด้วยแม่ นี่ครับ คือ แรงบิดที่พอดีกำลังที่พอดี นะครับมันจะทำให้เราควบคุมรถได้โดย สวยงามแบบนี้ครับไป อันนี้อาจจะมาเร็วเกินนิดนึง ดูครับป๊าบป๊าบ แม่เนียน ชอบ เป็นความรู้สึกที่ชอบขับรถแบบนี้ ไปครับ จริงๆถ้าเป็นคุณเป็นลูกค้าคุณจะได้มาแข่งนะแล้วก็มีการจับเวลานะครับผู้ชนะก็จะมีการประกาศแล้วก็ได้รางวัลด้วยส่วนผมอ่ะแค่มาทำให้ดูเฉยๆอ้าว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 ขวางตากล้อง ตากล้องตกใจเราขวางรถเล่นๆนะครับนี่ไปครับ เติมให้ถูกจังหวะการันตีว่ารถไปได้นะครับ ไปครับ พวงมาลัยเป็นสิ่งสำคัญมาก คุณต้อง ควบคุมให้อยู่ในจุดที่ ทิศทางที่มันจะไปนะครับ อย่าหลงทิศเป็นอะไรว่าใช้ได้ครับ ปั๊บนี่ผ่านซ้าย แล้วออก แม่ ไอเราจะบินโชว์เราก็ขับคนแรก ไม่ใช่อะไรบินโชว์คนอื่นก็จะใช่เรื่องไปครับทางขวาแล้วเดี๋ยวจะมาเปลี่ยนเป็นเกียร์แบบ four low นะครับเพราะตรงจุดนี้อย่างที่ตอนรอบ guideline เนี่ย เห็นแล้วว่าเป็นหินที่น่ากลัวมากต้องเข้าเกียร์ว่างปึ๊บเข้า
ต้องเป็นเกียร์ว่างก่อน
P ก่อนดีกว่าเข้า P โอเคเราปรับเป็น four low เสร็จแล้วก็ไปกันต่อ พร้อม โอเคไปครับ โอ้โห ทางโหดจริงอ่ะ อันนี้ถามใครเซตทางครับผม
พี่มิตรครับ
พี่มิตรคุณสุรมิตรเจริญงามนะครับจาก ขับไฟเดย์ไม่ใช่ครับ Friday Creation นะครับ หรือถ้าอยากดูผลงานของพี่มิตรก็ดูได้ที่ขับซ่านะครับ ฮะค่อยๆไปครับค่อยๆไปไปไป นี่ฮะ อ้าวติด
อ๋อค่อยๆค่อยๆเติมแล้ว เอียงพวงมาลัยนิดนึงครับ
ดูนะครับค่อยๆไปครับ เติมช้าๆหลุดได้ จังหวะแบบนี้ ถ้าค้าง แนะนำว่า จอดนิ่งๆแล้วค่อยๆใช้ walking speed เติมคันเร่งเล็กๆน้อยๆพอแล้วเดี๋ยวรถมันจะเกาะไปได้นะครับ เรียบร้อย รอด ครบถ้วนสมบูรณ์สวยงาม นะครับ ก็อยากมาทดลองขับแบบนี้บอกเลยว่า รองานครั้งหน้าของ Tank Fest นะครับ ลงทะเบียนกันให้ทัน คุณจะได้เอารถตัวเองมาลองแบบนี้นะครับสำหรับใครที่ซื้อ ส่วนใครที่ยังไม่มี มีโอกาสได้มาลองแบบนี้ไหม ลงทะเบียนดู รอดูว่าครั้งหน้าเขาจะเปิดให้ลงทะเบียนมาทดลองขับแบบนี้หรือไม่อย่างไรนะครับ มา ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ขออนุญาตลาไปแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ มันอะมัน
คือปัญหาเดียวคือยาง เพราะมันเป็นยาง HT ไง
อ๋อ มันเป็นยาง HT
ใช่ ถ้ามันเป็นยางแบบ all terrain มันก็จะแบบ
โอ้โห
ไป smooth
มันจะ โอ้โห
ไอ้ที่ดิ้นนี่คือยางใช่
มันจะใส่เต็มๆเมื่อกี้
ที่ดิ้นนี่ดิ้นยางเดียวรถมันไปได้สบายอยู่แล้ว
อ๋อ
เพราะแรงบิดมันเยอะแล้วก้าวเกียร์
ใช่
ประเด็นคือยางเป็น HT
อ๋อ เราก็ไม่ได้คิดตรงนี้ ถ้าเป็นยาง AT จบเลยนะ เมื่อกี้นี้
ใช่ใช่ มันก็จะไป
ใส่เติมเติมเติมตลอดได้สบายเลย
ไอ้สไลด์สไลด์มันก็จะแบบลดลงไปอีกเยอะ
อ๋อ มันจะแทบไม่สไลด์เลย
อ่า ใช่ก็ยังมีอยู่แต่น้อยลงใช่
โอเค น้อยลง มันโอ้มันจะไปได้เร็วกว่านี้ พูดง่ายๆ
ใช่ไปได้ smooth กันนี้
สมมุติกว่านี้
ใช่ครับผมขอบคุณครับ
ได้ขอบคุณครับ นี่เลยยางที่เราพูดถึงเมื่อกี้ ถ้าเป็นยาง all terrain นะ รอด นี่เป็นยาง HT มันถึงได้ปิ้นปิ้นสไลด์สไลด์อย่างที่เราเห็น นี่ คิดดูยางแบบนี้ยังผ่านไปได้อะแล้วถ้าเปลี่ยนยางเป็นยาง all terrain หรือยาง mud นะ ยังไงก็รอด ยังไงก็สบายครับ